ครับผม ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับผม ครับตอนนี้ผมก็บ้านะฮะตอนนี้ก็ ปิดโกดังเรียบร้อยก็อยู่ประมาณตีหนึ่ง ห้านาทีครับผมเนี่ยประมาณนี้ ครับ เอฟ ซี อยากเห็นคลิป ดี โอ ครับครับ ลีโอ เดิมๆครับป้ายจะเป็นสวยนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งขอนแก่นครับ นะ ครับผมโอเค ซึ่งรีวิวให้ก็ เดิมครับ ของเครื่องมือโอเคสองที่โอเคครับ ป้ายน้ำมันก็โอเคเดิมอยู่นะฮะอันนี้ ครับ ก็ตามที่บอกครับวุฒิบากามกลับมาแล้วอันนี้ฮะ ขับรีวิวให้ดูหน่อยพี่มันเดิมแค่ไหนสีสดไหมครับผมเนี่ย ครับเนี่ยถ้าผมยังไม่สตาร์ทเครื่องครับเพราะว่าถ้าสตาร์ทเครื่องมันจะทำฟังคำอธิบายไม่ค่อยชัดเจนครับเนี่ย โช้คหน้าสวยครับ นี่ฮะ ครับผม ครับล้อแม็กเดิมครับ เดิมทุกที่ครับ ช้าหมดอดได้ครับ ไฟผมดูเราจะให้บอกว่าเกียร์ว่างโอเคเดินไม่โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขึ้นครับผมไฟหน้าไฟเลี้ยวออกครับ คอนโซลโอเคครับนะ มีแตกนิดหน่อย ครับแต่มันเดิมอ่ะคือไงครับ เดิมซึ่งตอนนี้มันหายากมากครับตรงนี้ครับเนี่ย อ่ะฟังเสียงกันครับผมเดี๋ยวมันดึกเดี๋ยว อ่าตามจริงก็จะ ขี่ให้ดูด้วยแหละครับเพราะว่า มันดึกมากไม่มีใครจับกล้องให้ครับเนี่ย ตีหนึ่ง ห้านาทีคิดดูอ่ะโอเค ครับผมฟังกันครับ ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เกียร์ว่างครับ ในเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ เกียร์ห้าครับ เกียร์หกครับตัวนี้มีหกเกียร์ครับหก speed ครับ ครับว่างครับ โอเคครับพอดีมันดึกครับรบกวนไทยบ้านเขาครับ นี่ฮะ ฝากพี่ชายได้ดูครับผมครับไม่เอาไม่ว่าช้าหมดอดได้ครับท่อเดิม ป้ายทะเบียนสวยหนึ่งเก้าหนึ่ง สุดสีเดิม กิ๊บล็อกอ่าแขวนของหรือห้อยหมวกกันน็อกก็มีครบครับ ล้อแม็กเดิมอาร์มเดิมเดิมมากครับอันนี้เดิมมาก ปลายแฮนด์ยังมีเลย มือคลัตช์ยังเดิมเลยสวิตช์โอเคยังใสอยู่เลย ครับผมเนี่ยปลายแฮนด์ยังอยู่ครบครับผม ครับขอบคุณครับ แล้วก็อย่าลืมครับฝาก เอฟ ซี ครับเนี่ยนะ ผมซื้อจริงขายจริงครับลูกค้าขอตอนไหนผมก็จัดให้ตอนนั้นครับผม ก็ รถเข้าอยู่ประมาณ หกคัน ครับผมมีรีโอ มี อาร์ ซี เดิมๆครับเนี่ยมีเล่มครับผมมีเล่มชุดโอนด้วยซ้ำนะ ครับ อาร์ ซี เดิมๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่ารีวิว อาร์ ซี ให้ดูครับเดิมๆมากครับเดิมมีถึงบังลมครับเดิมๆท่อเดิมทุกอย่างครับเนี่ย จอดข้างเล้าไก่ก็เลยไปขอซื้อเข้ามาครับ นี่เบอร์โทรติดต่อครับผม ครับแล้วก็ อะไรล่ะเข้ามาใหม่ ครับเรื่องโช้คหน้าวิบากครับฝากด้วยครับเนี่ย ครับเข้ามาเยอะครับผม ครับ นี่แหละฮะเหตุผลที่ผมนอนดึกก็คือหนึ่ง มันจะได้มีเวลาตอบลูกค้าครับสอง จะได้มีสมาธิในการทำของครับหรือว่าทำการบ้านเราเรียกว่าทำการบ้านไม่ใช่ว่านอนกับเมียนะฮะทำการบ้าน ทำการบ้านก็คือ พรุ่งนี้เราจะทำอะไรครับ รับปากงานอะไรไว้ประมาณนี้ฮะนี่ฮะ ฝากครับงานก็เยอะครับ อ่าแผงคอเราก็กึงเองทำเองครับผมแปลงใส่สามล้อวันนี้ก็ประมาณสิบชุดครับที่ขาย ครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามมกราคม ครับหรือยี่สิบสองผมจะไม่แน่ใจครับประมาณนี้ ก็คือวันนี้วันจันทร์ ครับวันจันทร์ยอดเข้ามากครับวันนี้ก็เลยอารมณ์ดีครับ นอนดึกนิดนึงครับผม ครับเพื่อจะทำยอดแล้วก็ จดออเดอร์อะไรครับ ครับก็เข้าสโลแกน อ่าตามที่คนแก่พูดครับ อ่า เศรษฐีนอนหกยาจกนอนแปด ครับผมสิงกับแรดนอนทั้งวันครับก็มา หมายความว่า ถ้าเราขยันอะไรก็น่าจะดีขึ้นครับผม ครับยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ฮะ ที่อุดหนุนตลอดมาครับผม ครับนี่ฮะ คิดดูไม่มีใครบ้าวันมาเที่ยงคืนตีหนึ่งจะมาไลฟ์สดหรือจะมา ทำคลิปให้ดูครับผมเนี่ยขอบคุณครับพี่ชายครับ บ๊ายบายครับผมดึกแล้วครับ